แล้วมันยังเหรอบ้าเนี่ย
ไม่หยัง ไม่หยังเลย
ฉันมือ
โอ้
โอ้ย ฉันเล่นแตกสาวเลย
กะนี่แหละพี่น้องบดมันบ่ได้บอกยากจังเป็นกระเทยน่ะเล็กๆน้อยๆกะกีบ โอ้กูมีไงดิ
เอามาอาจารย์มา
ความรักเราคงเหมือนตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเบาสุกเหลืองสีทองอายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลงคอยจ้องมองหา แขนเขาควงแขนมีแฟนสุขนอนท่ามกลางสายลมมีผู้เคียงข้าง แม่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่กอดฟางอย่าตัวใจคนเสียใจเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเข้าคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สาบานน้ำมันจอยๆลงคอยเสียงดังก็แต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องมายืนส่งต่อเกี่ยวเข้าดอรอไอ้กำหงเกี่ยวเข้าหงไอ้ก็ยังบ่พงลงคุยอยู่วันใด คิดไปหอดคำคนลือคมเขียวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเรื่องร่างลอยหน้าลอยตาของสาวเที่ยวบาบุญ อายคงลืมพี่น้องสัญญาเข้ารอทิ้งคนรอใจเย็นทุ่มเกี่ยวข่าวดอรออายพาใจกลับ รออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ ตัว อย่าตัวให้นั่งคอยฝันจออย่าตัวให้นั่งคอยฝันจอเกี่ยวข้าวดอรอไอ้มิดมีไอ้มุงเข้าอยู่เที่ยวมานังดีอย่างจอผู้บ่าวหายคนเกี่ยวข้าวไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยปากหากะผสมแก่แหงลงไปแต่อยู่ใส่หนอ ลืมห่วงเขาดอ แล้วบ่ อาย ขอบพระคุณค่ะสำหรับเงินรางวัล ไปต่อค่ะ ผิดหวังกินข้าวแซ่บจ้า ไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาคุณ ผิดหวัง ถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบแต่ยังบ่ตายถึงอ้ายไม่มาแล้ว พี่จ๋า ก็น้อยหนามอบให้ทุกห้อง ที่จำแนงทอดทองมีอ้ายคนเดียวไม่เลี้ยวหนุ่มใดพี่จ๋า ถึงเราผิดหวังยังกินข้าวแซ่บได้ปิ้งปลาแปบแซ่บดีนักหนา ผู้ชายไม่รักยิ้มเล่นดวงตาแล้วแต่จะหาใครปลอง เจ็บอุราหลายได้หนอว่าสิขอนั่งแล้วไปเปลี่ยนมักเข้าหลายผู้ชายสังเพียนคิดหน้าเบื่อเฮาลืมภูเขามีไม้บนเตียงลืมภูเขามีไม้บนเตียงน้ำตาไหลเนื้องเนียงบ่สนคนอายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินข้าวได้ถึงจะผิดหวังให้พี่ละไปที่ไปดังให้พี่ละไปที่ไปดังให้เกิดพลังโศกายะพอเสียทองน้องยังพอโศกเศร้าเสียทองน้องยังพอโศกเศร้าแต่ว่าเสียตัวเจ้ากินแซ่บยังเคยไปเลยอายไปของคนอื่นไปเลยอายไปของคนอื่นนะเขายิ้มสะอื้นยังให้สมพรฉันไปตอนสาวตาแสนสวยฉันไปตอนสาวตาแสนสวยให้เจ้าคนทั้งรวยบอกห่วงเจ้า ห่วงเขา ก็ไม่เป็นไรน้องดีใจด้วย ก็น้องมันไม่รวยผิดหวังทนเอารักเขาแต่บุญเราน้อย ทนมอง น้ำตายองยังกินข้าว ร้องไห้จนเสียง ต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ ลืมหน้าลืมนางจ้า ผิดตรงจะได้ต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องฟอน
สาวใต้ไม่แต่เงาดื่มเหล้าแบน
เฮ้เฮ้
ลืมตอนประแดกแก้ว เมืองดาที่เทียงนาน้อยได้ยอมปากเล่กินของแข็งลืมแกงเขียดน้อยลืมออมบักหอยจากเมืองคอยที่นอนเทียงนาไปนั่งห้องแอร์แล้วลืมคันแทมองที่เคยเที่ยวลืมปั้นข้าวเหนียวลืมความเขียวเมื่อไปไกลตาลืมคำเคยเว้าบอกจำจำลืมคำสัญญาลืมสาวชาวนาที่เคยผ่านบุญปีกลาย ไปไหนไม่มีห่วงทางลืมนาลืมนางแน่แล้วจริงๆหรืออายได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอรอบกายจดส่งจดหมายเขียนไปก็มีดี อะไรอาวรณ์น้องนางคำอ่อนกับก่อนที่ไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจอีหลี เห็นคันแค่นาคิดถึงคลาเคยรวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ ไปไหนไม่มีห่วงทางลืมนาลืมนางแน่แล้วจริงๆหรืออายได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอรอบกายจดส่งจดหมายเขียนไปก็มีดี อะไรอาวรณ์น้องนางคำพรกับก่อนที่ไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจอีหลี เห็นคันแค่นาคิดถึงคลาแค่รวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ อยู่ใจก็ไผน้ออายอยู่ใจก็ไผน้ออายมีน้ำใจขอให้ส่งข่าวผู้บ่สาวที่ไทยเคยเว้าเกี่ยวยามเฝ้าส่องแต่ทางคิดถึงจังยามฟังเพลงอ่อนคิดถึงตอนไอ้เคยเคียงไกลเมื่อจากไปบ่ลืมไปคักแท้บ่กลับมาแลหัวใจน้องบ่กลับมาแลหัวใจ น้อง
ส่งต่อพี่น้องครับนี่คือน้องบิมธัญพรครับ
ฝากเนื้อฝากตัวได้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ
นางเอกน้อยคนใหม่ หมอลำเสียงวิหคครับ นี่พ่อเอารถละวะ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามผิวความงามเมื่อมีเปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่ลำโพงมันไม่หว สาวคงเคียงมือนี้คนรักลายืนเคยหาเบิดแหงลาลอยมีไม่น้อยก็สมรอคอยท่าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใจว่าสิฮักแต่ภาพเขียนสีบ่ลบคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ท่า ยืนคอยท่าเบิ่งวิวหิวผาแสงเงินงามเด่นเห็นแววปวดเจ้ามันเราอยู่ใจรักน้องไว้มีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนหวานกันรักลาคนมาทาน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลงบ่สมน้องหักแท้ ตะวันแดงโหรับวันใหม่ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตามีคนยืนเดียวได้ มือนี้หับให้ถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาเห็นไหมบังหน้าง่ายแค่นอใจชายหมดความหมายนิ้วหมอกถึงแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางการเวลาเปลี่ยนไป3,000 ปีบ่เลือนลายและใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งนิ้วโคงกันหนาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ช่วยกันค่ะเด้าเด้อ ลมหนาวตามหัวใจเด้าลมหนาวตามหัวใจความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่แล้วกูมันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนซึ่งใจกันเด็กคนปวดกระไลลงจนหูยืนเคียงคู่เจ้าปีวันทำอายใจดำและช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหลังเวทีขอบคุณ FC เสียงวิหคที่ให้การต้อนรับและการสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ เอาขอเสียงคนโสดหน้าตาดีหน่อยเร็ว อุดรสู้เขาอุดรสู้เขา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าเขาต้อง เลือดหัวน้องก็พบความสัวที่เขาได้ ทำ รีสอร์ทจะลุกเป็นไฟ บ่น้องก็อายต้องตายชดใช้กรรม ยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีแหง บ่แงและปานี มีผัวก็ยังตัวได้ จังใดก็หนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงากะถึงว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลำดับแต่ฟ้า กะดิน สิหลีกเป็นทางใดน้อแม่ โอ้ยสิหลีกเป็นละทางใดน้อแม่ผมบ่ติเป็นแท้แท้เพิ่นมาแล้วเอาเรื่องเฮาโอ้อังเอาสิรอสิเฮ็ดจังใจบาปบุญยุคออนไลน์สั่งไว้แน่นอนอี แก้โตไปสิตอนแก้ผ้าเขาสิฆ่าเฮาทิมแม่นสอเหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการ อันใดผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับน่าสงสารหากว่าตัวกันลงไปความสัมพันธ์น้องเล็กกันหายใจ ต่อไปมา ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีน้องโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีน้องคงสิบ่พบพอจังสีดอกแน่นอนน้องขึ้นย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอย่าบ่อายจังสีหายเป็นกับปล่อยนักกินสุราเมาเปเขาไว้เป็นแต่ละวันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ดอกจากใจน้องไปขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยคนดี หัวมาหัวมาก็ดีแล้วไม่มีแล้วจังแดงกันเสียที หัวมาหัวมาจะได้รู้ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลีแต่ก็มันเที่ยวดอกมันตัวมันบ่ดีดอกแต่เปิดมาพี่อย่าไปเห็นเขาบักหาน้องพี่อย่าไป เห็นเขา เฮ้ยเอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งจิตจังเป็นชั่วคราว ยอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้าอยากเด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 าบอดนูบอดนูอยากเดาอยากเดาอยากเดา ยอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้า เอาหน่อยๆบอดมา เล็กๆนิดๆพอหวาดเสียวยอมยอมเจ้าผิดคำที่ทำไปน้องผิดที่แต่งกับยาย ที่บ่เป็น น้องคนแพ้
นี่มักเดาตลาด
ฝากพ่อแม่แม่ FC ทางเสียงวิหคกันละกันค่ะ ขอบคุณที่ให้ความรักความเมตตาน้องนิวธัญพรและกับคุณแม่ปานดำค่ะขอบคุณค่
สวดๆนะครับ สวดๆให้พี่ปานดำคำพูดกับน้องปริมธัญพรครับเอาให้เอ้ยเว้าฝากกับพี่กับน้องบ้านสามพร้าวกับพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับ
ค่ะปานดำคำพูนมาใส่นามสกุลเสียงวิหคเต็มตัวแล้วเด้อพี่ๆน้องๆจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับปานดำคำพูนน้ำแน่ปานดำคำพูนเป็นคนจังหวัดอุดรธานีอำเภอกุดจับค่ะพี่น้องจังใดก็ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเด้อขอบคุณค่ะ
น้องปริมจ๋าบอกกับพี่น้องได้ลูก
ขอบคุณค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหัวหน้าประจำทีมงานนะคะบอสพูแล้วก็บอสนกค่ะ จริงๆมื้อนี้ปิมกะ บ่ได้ตั้งใจว่าสิขึ้นเนาะ มาติดสอยหอยตามคุณแม่ แต่ตอนนี้กะอาจสิได้ใส่นามสกุลเสียงวิหคอีกคนค่ะ
สวดๆนะพี่น้อง เห็นผู้งามมากกับแม่ก็เลยบอกก็เลย โอ้ยนอสะดอก ก็เลยเสียเอามาลองเพลงสู่พี่น้องฟังพี่น้องว่าคือนางเอกหน่อยป่ะครับคือนางเอกหน่อยขอเสียงแน่ นี่ ไปได้นางเอกไม่แล้วบัดนี้
ทินเพิ่นตัว
ทินเพิ่นบอก
ราชภัฏอุดรนี่ทินเพิ่นตัว
โอ้สาวราชภัฏอุดรไหนขอเสียงเด็กราชภัฏหน่อย
ราชภัฏอุดรธานีเมืองคนหน้าตาดีเนาะพี่น้อง
นี่ เล่นบอกออกกันเป็นเนาะเอานะครับฝากนะครับพี่น้องครับฝากน้องปริมฝาก พี่ปานดำคำพูดก็คือว่ามือหนึ่งนะครับเอื้อยสีมาอยู่น้ำอีหลีนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางวงเขากับประทับใจภูมิใจนะครับต่อจากนี้ไปสีไม่ไปใส่น้ำสกุลอื่นเลยได้บัดนี้ เสียยุนีได้บัดนี้นะครับไม่ไปใส่น้ำสกุลอื่นแล้วนะครับท่านพี่น้องคิดว่าเอื้อยสีเนี่ยเป็นวงนั้นวงนี้เปียคือขึ้นวงนั้นวงนี้ดูแท้ก็ต่างกันครับคนเท่าผัวเมียคือกันครับเปียคือปากันดูลักษณะเดียวกันเลยคิดอะไรมากนะครับนะไม่ได้คิดว่าอยากจะเจ้าชู้นะแต่ว่าเนื้อคู่มันหลายคนอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ ลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็ตอนนี้ก็มาหยุดอยู่ที่หมอลำเสียงนกก็ให้ไปใส่แล้วบาดนี้เอาสวดๆได้พี่น้อง เอา